ต่อไป 2-3 ปีเนี่ยแต่ตัวไม่ตันแน่
ครับผมครับ
เขาสั่งกิโลแถมไปเลยขีดหนึ่งแบบนี้อาจารย์เนี่ย
อื ม
ผมมันคนชื่อผู้ใหญ่เล็กชื่อเล็กแต่ใจใหญ่ลงครั้งแรก
ครับ
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง
ครับอีไอคอกนี้เพราะเราไม่ต้องลงทุนอะไรอีกแล้วนะฮะหญ้าเราก็มี
ลูกค้าได้ อืม ครับ
อะไรเราก็มีครบ
ครับ
แล้วจ้างคนงานเนี่ยประจำเลยนะ2 คนวันละ600 เดือนละ
โอ้
12,000แต่เราขายไข่เดือน
ครับผม
2-3 แสน
โอ้สุดยอดครับ
คือเราลงทุนครั้งเดียวอาจารย์เพราะเดี๋ยวนี้ตามตลาดทั่วๆไปอ่ะเราทุกคนนะฮะที่เลี้ยงตั๊กแตนเราอย่าหวังว่าขายไม่ได้อะไรก็ได้ครับขายได้ตั๊กแตนนี่สามารถ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับขั้นบอกจากบ้านกับบ่เห็นด่านแดนไก่ครับขั้นบ่ไปหำเฮียนกับบ่มีความหูวันนี้ครับเกษตรบ้านๆและวิถีบ้านเฮาครับเกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซผู้เก่าเจ้าเดิมครับพี่น้องครับวันนี้ครับจะพาพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาเยี่ยมชมครับฟาร์มตั๊กแตนพาทังก้าของเกษตรกรตัวอย่างสำคัญท่านหนึ่งครับพี่น้องครับเพื่อเลี้ยงตั๊กแตนในประสบความสำเร็จครับปาทังก้าโมจินไข่เป็นเกษตรกรตัวอย่างนะครับเป็นอดีตผู้นำปกครองท้องที่มืออาชีพครับพี่น้องครับพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับพิกัดครับอยู่บ้านชัยบาดาลยุคใหม่ตำบลชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับพี่น้องครับอำเภอหนึ่งของจังหวัดลพบุรีครับพี่น้องครับที่มีพื้นที่ทำเลการเกษตรนะครับที่เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นนะครับในเรื่องราวของการทำการเกษตรที่น่าสนใจครับเป็นพื้นที่ทำเลพื้นที่ราบสูงพื้นที่ราบสลับกับเนินเขาแล้วก็เป็นแหล่งที่ตั้งของเขื่อนป่าสักเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับจะพาพี่น้องบ้านเฮาครับไปทำความรู้จักกับพ่อพยาบาลเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนพาทังก้าโมจีนไข่ตัวจริงครับคุณพ่อผู้ใหญ่เล็กคุณพ่อศุภกรทรงศักดิ์คุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
สวัสดีทุกๆคนนะครับ
ครับ
ผมผู้ใหญ่เล็กหรือว่าเรียกง่ายๆผู้ใหญ่เล็กบ้านชัยบาดาลก็เรียกติดปากนะครับนะบ้านเลขที่15หมู่ที่
ครับ ครับ
3ตำบลชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ คุณพ่อครับความเป็นไปเป็นมาอย่างไรถึงได้มาทำการเกษตรเมื่อก่อนเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านมาทั้งสารวัตรกำนันด้วยผู้ใหญ่ด้วยก็10 ปี
โอ้
10 ปี
ครับครับ
ครับพอออกมาเกษียณมา10 ปีแล้วอาจารย์
ครับพ่อ
ครับก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ฉาบฉวยนู่นบ้างฉาบฉวยนี่บ้างนะครับแต่พื้นหลักจริงๆก็ทำถั
ครับ ครับ โอ้
งเผาถ่านส่ง
ถังเผาถ่าน
ทั่วประเทศ
ครับพ่อ
ครับ ทำถังให้เข้าไปเผาถ่าน
ส่งทั่วประเทศเลย
ส่งทั่วประเทศและส่งออกนอกประเทศด้วย
โอ้ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่ครับ
โอ้
แต่ว่า
สุดยอดครับพี่น้อง
อาศัยว่าตั๊กแตนเนี่ย
ครับ
ผมดู ในคลิปในอะไรรู้สึกว่าเอ๊ะมันไปได้ไกล
ครับครับ
คือตัดสินใจละลงเลยครับ
โอ
ลง้เมื่อประมาณ4 เดือนที่แล้ว
ลงเมื่อ4 เดือนที่แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนก็ทำอาชีพเกี่ยวกับ
ทำถังเผาถ่านขายไม่ได้เผาขายแต่ทำถังขาย
ทำเผาถ่านขาย ครับ ผลิตการ
ปีมานี่ผลิตออกไปก็หลายเป็นพันลูกหลายพัน้ลูก
ทำ โอ ครับพ่อ
ครับครับ
ทีนี้ก็เลยมาเห็นสัตว์เศรษฐกิจยอดฮิต ก็เลยมาทำตั๊กแตนฟาร์มตั๊กแตนใช่ไหมพ่อ
ครับผม ทำฟาร์มตั๊กแตนมาแล้วครับครับ
ครับผมเริ่มต้นจากไข่กี่ขีดพ่อ
ผมมันคนชื่อผู้ใหญ่เล็ก
ครับ
ชื่อเล็กแต่ใจใหญ่
ใจใหญ่
ผมลงครั้งแรก
ครับ
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง
ครับอีไอคอกนี้ครึ่งโลคอกนี้กิโลคอกนี้กิโล
ครับ
3 คอกครับ
25 ขีด
ครับ
อู้สุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับ
ก็ประสบผลสำเร็จน่าชื่นชมขนาดยังไม่ได้ออกคลิปออกไลน์นะฮะมีเท่าไหร่ก็หมด
ประสบความ ไม่พอขายบ่พ่อ
ไม่พอขาย
อู
คอกนี้ค้อกเดียวครึ่งโล
คอกนี้บ่พ่อ
75,000 ได้ยอดเงิน
ไปแล้ว
ครับทั้งหมดเนี่ยได้300,000 กว่า
ได้ทุนคืนหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวอันนี้เราลงใหม่อีก
โอ้ครับ
คอกนี้2 โลคอกนี้2 โลคอกนู้น3
ครับ
โล
3 โล3 2 5 6 7
7 กิโล
7 กิโลใช่ไหมครับไม่ใช่7
ครับ
ขีดนะพี่น้อง7 กิโลกรัมไข่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เฉพาะไข่
ครับ
อู้ตอนนี้มีตัวตั๊กแตนเนี่ยนับเป็นเรือนแสนนะพ่อเนาะ
ก็หลายอยู่ครับหลายมากค้รับ
โอ สุดยอดสุดยอดครับประทับใจเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนอย่างไรครับ
คือตอนแรกใครๆก็มองข้ามก็ผมทำถังก็พอจะได้เงิน
ครับ
ทีนี้ ศึกษาตั๊กแตนนะฮะก็มาทำชาวบ้านเขาก็หัวเราะกัน
ครับ
หัวเราะว่าโอ้ผู้ใหญ่เลี้ยงอะไรไม่เลี้ยงเลี้ยงตั๊กแตนแต่ว่าเขาไม่รู้เลยว่า1 เดือนกับ15 วันผ่านไป
อืม
นะจาก 25,000 บาทได้เป็น
ครับ
300,000
300,000
3ตก 300,000เพราะขายโลละหมื่น
อืม ครับครับ
ผมก็คิดดูครับ1 กิโลได้20 โล
ครับ
นะฮะแล้วก็ ทั้งหมดนำมาลงไป2 โลครึ่งก็ได้ตก
ครับ
300,000 บาท
โอ
ครั้บ
จากไข่1 กิโล
ไข่
ได้ไข่เป็น20 โลป่ะพ่อ
ครับ1 กิโลได้ไข่20 โลครับ
โอ้สุดยอดครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ตอนนี้เก็บผลผลิตได้ยังครับเกี่ยวกับไข่
เก็บไปชุดหนึ่งนี่มันชุดที่ 2 ชุดนี้ชุด7
อันนี้ชุดที่2ป่ะพ่อ
โล
ครับผม
ชุดโลชุด2 โลครึ่งหมดไปแล้ว
ตอนนี้สามารถออกสู่ตลาดให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรได้กี่โลครับ
วันนี้วันครั้งแรกนะฮะวันแรกเก็บนี่เรายังไม่รู้ยังไม่ประเมิน
โอ้
คือครั้งแรกเหมือนกับเราล้างคอก
ครับ
เราอาจจะไข่มั่งไม่ไข่มั่งนะฮะชุดวันนี้เก็บได้ประมาณไม่เกิน5 โล
ไม่เกิน5 โล
ครั้งแรกและทีนี้ทุกๆ5
ครั้งแรก
วันเราจะเก็บทีนี้มันจะได้ละชุดละ15 โล15 โลได้
ครับครับโอ้หมายความว่า5 วันเราเก็บครั้งหนึ่ง
5 วันเก็บครั้งหนึ่งครับ
ครั้งแรกได้5 กิโล
ครั้งแรกในวันนี้ประมาณ5 โลเองครับเพราะครั้งแรก
ครับผมวันนี้ครั้งแรกใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอ
ชุด้นี้
ครับ
นะชุด7 โลนี่วันนี้ครั้งแรก
โอ
ก็ยังไม่รู้ใครตัวไหนไข่มั่งไปจับคู่มั่งแบบนั้น
้ ครับผม
แต่หลังจากนี้ไปก็เราคำนวณได้นะครับว่าได้มาก
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ตั๊กแตนของเราสามารถที่จะเก็บไข่
ทุกๆ5 วันจาน
ทุกๆ 5 วันแล้ว
ครับเพราะเราออเดอร์เนี่ยเราจะนัดเขา
โอ้ ครับ
นะฮะ เก็บไข่วันนั้นนะวันนี้นะ
ครับ
แล้วก็ส่งให้เขาก็จะเริ่มจองตั้งแต่วันนี้นะครับคนที่ต้องการนะครับ
อ๋อ ครับผม เลี้ยงใต้ร่มไผ่เลยนะพ่อเนาะไผ่อะไรครับพ่อ
ไผ่ปักกิ่งไผ่ปักกิ่งหน่อละ 5,000 แขนงละ
ไผ่ปักกิ่ง
5,000 ซื้อมาเนี่ยแขนงละ 5,000ดูคอกนี้คอกนี้มา
โอ้ ครับ ครับพ่อสุดยอดสุดยอด
เข้ามาได้อาจารย์เพิ่งเก็บไข่เสร็จไปตะกี้เนี่ยอาจารย์เข้ามาดูได้
ครับผม ครับ อืม
ยังเพิ่งเก็บไข่
คอกนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับพ่อ
หน้ากว้าง3 เมตรยาว6 เมตรอาจารย์
กว้าง3เมตรยาว6เมตร
ครับ
โอ้
เนี่ยไข่2 โล
18ตารางเมตรอันนี้ 2โลใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับอันนี้2 โล
ตัวนี้จับคู่เพิ่นใช้เวลากี่วันครับพ่อั
ย งเพิ่งเริ่มจะจับคู่อาจารย์เพิ่งเริ่มจะจับเพราะเวลาเขาเพิ่ง29 30 วันวันนี้
จับคู่เร็วเลยพ่อนี่
ครับก็เนี่ยประมาณ30 วันคือวันนี้ครับ
โอ
แต่เรื่องกินเขากินเยอะนะครับผมมาให้หญ้านี่ในเปียท้ายเขื่อน
้ กินเยอะ คุณพ่อผู้ใหญ่ใช้เนเปียท้ายเขื่อน
ครับในเปียท้ายเขื่อน้เพราะเขาอ่อนเขากินยอดกินอะไรได้หมดครับ
โอ กองทรายคุณพ่อทำในลักษณะโอ้เป็นกอง
ครับ คือ slope แบบนี้เขาง่ายกว่าใส่กล่อง
อ๋อ โอ
อันนี้เขาคลานขึ้นไปได้ถ้าใส่กระบะนี่บางทีขึ้นไม่ได้อาจารย์
้ ครับผมโอ้แล้วก็วางใส่แบบนี้เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดครับตอนนี้
อันนี้เราจัดการง่าย
บริหารจัดการง่ายทำแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
เมื่อก่อนผมก็ยาวตลอดแต่ว่าไม่ดี
ครับ
ข้างละ3 กองอาจารย์
ครับผมและทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยทำยาวและทีนี้ทำเป็นซอยแบบให้มีช่องว่างแบบนี้นี่
ให้มีช่องว่างอาจารย์
เพื่ออะไรครับคุณพ่อ
เพื่อเราจะดูแลง่ายนะฮะดูแลง่ายแล้วก็เวลาเข้าไปเนี่ยตัวเขาจะอยู่ในนี้เราไม่ไปยุ่งตัวเขาเยอะ
โอ้
นะฮะตัวเขาวันนั้นตัวเขาเยอะ
ทำเป็นบล็อกเป็นโซนนะพ่อเนาะ
เป็นบล็อกเป็นโซนแล้วก็มีเท่าไหร่เข้ามาไข่หมดแต่ถ้าเราใส่กระบะเนี่ยอาจารย์
หม้อ ครับ
ที่ผมเห็นมาแล้วชุดแรกนะฮะชุด2 โลครึ่งไม่ดีเท่าตัวนี้อาจารย์เพราะว่าถ้าจับคู่เนี่ยเขาจะเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปติดเหลี่ยม
ครับ ครับ
กระบะขึ้นไม่ได้
โอ้
ติดเหลี่ยมกระบะขึ้นไม่ได้
ครับ
ไปนอนอยู่ตรงนั้นแหละครับไข่อยู่ตรงนั้น
โอ้
ทีนี้ผมก็มาพิจารณาว่าเอ๊ะเราลองทำแบบนี้ที่พอเราทำแบบนี้ดีครับ
ครับ
เพราะว่าเขาเดินขึ้นไปปั๊บเขาสกายขึ้นเลยไม่ไปติดเหลี่ยมกระบะติดเหลี่ยมถ้วยที่เราใส่อาจารย์
ครับ ครับ slope ขึ้นไปไข่ได้เลย
ครับ slope ขึ้นไปไข่ได้เลยเขาขาเดี๋ยวเขาจะช่วยกันเคลียร์เนี่ยราบกว่านี้หน่อยอาจารย์
ครับพ่อ
ครับ
ตัวนี้ก็ไข่แล้วนะพ่อเนาะจับคู่แล้วเนาะ
ไข่แต่ยังน้อยอาจารย์เพราะว่า
รอบแรก
เราเพิ่งเริ่ม
รอบ
เรียกว่าล้างคอกล้างคอกคือทำความสะอาดคอกและเก็บไข่เลยเผื่อมันไข่มั่งไม่ไข่มั่งก็ได้3คอกนี่ได้ประมาณ5
ครับ
โลวันนี้อาจารย์
ครับ โอ้ได้5 โลป่ะพ่อ
ครับแต่ต่อไปเนี่ยผมว่าอย่างน้อยก็ต้อง10
เยอะเยอะอยู่
โลขึ้น
เยอะเยอะครับพ่อเยอะ
เพราะ5 วันทีหนึ่งตามหลักบางคนก็3 วัน
5 โลคือเฉพาะโรงเดียวหรือว่าทุก
โรงเดียว
โรงเดียวเนี่ยป่ะพ่อ
ครับถ้า2 โลเนี่ยนะฮะจะได้ไข่5 โลต่อ5 วัน
อู้
คือเราต้องให้เขาอุดมสมบูรณ์นะ
ประสบความสำเร็จ ครับ
กินไม่อั้นนะฮะผมกินวันละกระบะรถอะวันเต็มกระบะรถเลย
ประมาณกี่โลพ่อ
จำไม่ได้ย่ารู้ไปเกี่ยวจากไร่บนมาไร่เรานี่เขาให้เวลาตามขัดแต่ไปเกี่ยวจากไร่อื่น
เฉพาะโรงเดียวนี่ก็คือ 5 ถึง 10 โลเลยใช่ไหมครับกระบะหนึ่ง
ไม่3 โล
3 โลเลยเนาะ
ครับให้ใส่ขึ้นมาเต็มกับปิกอัพมาเลย
โอ้3 โรง โอ้
ครับ เพราะผมมีคนงานคอยดูแล3 คน
การดูแลจัดการก็คือใช้คนงานใช่ไหมพ่อ
ครับ ใช้คนงาน
โอ้
ครับเพราะว่ามันมีงาน อื่นๆในมั่งนู่นมั่ง
ครับ
คืองานเป็นงานทั่วไปอาจารย์
สุดยอดสุดยอดครับพ่อ
งานในโรงงานงานในบ้านอาจารย์
มีการบริหารจัดการก็คือใช้ทุนแรงงานเข้ามาช่วย
ครับผม
สุดยอดครับสุดยอดนี่ได้ 5โล
คือครั้งแรกเนี่ยเรากะไม่ได้อาจารย์เขาเรียกล้างคอก
ครับ ล้างคอก
ครับเรายังไม่รู้ตัวไหนไข่ตัวเพราะมันเพิ่งเริ่มจะจับคู่อาจารย์
ครับผม
ครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มจะจับคู่ เก็บไข่ครั้งแรก อันนี้คือบรรยากาศเก็บไข่จริงเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับครับที่เก็บไข่ยังไม่ได้นั่นยัง กำลังเก็บกันอยู่นะ
ครับผม อ๋ออันนี้ก็เก็บแล้ว
ครับ
โอ้
อันนู้นก็กำลังเก็บอยู่อาจารย์
อันนี้ก็กี่ขีดใช่พ่อ
อีอันนี้2
กี่กิโลครับ
โล
2 โลเหมือนกัน
ครับไข่2 โลอีอันนู้นไข่3
ไข่
โล
โอ้เดี๋ยวนี้เก็บได้กี่โลแล้วครับ
ต่อ อันนี้ยังไม่ได้ชั่งอาจารย์ก็อยู่ในเรน
ประมาณ
อยู่ประมาณก็ประมาณโลกว่า
โลกว่าๆเนาะ
ประมาณไม่เกิน2 โล ครับเพราะว่าครั้งแรกอาจารย์
ครับ
ได้สักโลกว่า3 คอกนี่ประมาณไม่เกิน5
ครับ
โลอาจารย์เนี่ยนี่เดี๋ยวก็ต้องเกลี่ยทรายให้ดีเพราะยังไม่ท่าน
ครับผม พูดถึงโรงเรือนอ้าวทำยังไงครับ
ผมเอาเหล็กในโรงงานเหล็กที่บ้านมาดัดเอาพอเลิกจากนี้ไปเราก็ไปทำอุตสาหกรรมในโรงงานทำขาย
โอ้ ก็คือพื้นฐานเดิมก็คือเรามีเหล็กอยู่แล้ว
มีเหล็กอยู่แล้วครับเหล็กผ้มสั่งมาทีเป็นคันรถ
โอ ครับ
ครับแล้วก็คือทุกอย่างนี่เป็นอุปกรณ์ในโรงงานหมดเลยในบ้านในที่ในกูดังที่เราทำเหล็กอยู่ครับไม่ได้ซื้อนะฮะซื้อเฉพาะนี่ม้วนละ
ครับ เป็นเหล็กขนาด
2,800นี่เหล็ก3 หุนเหล็กข้ออ้อยมงออาจารย์
เท่าไหร่ครับ อ๋อ
ข้างล่างนั่นเป็นเหล็กแป๊บ
ครับ
ครับ นี่เหล็ก3 หุนข้ออ้อยมงอ
เหล็ก 3 หน
ทำแบบง่ายๆเพราะครั้งแรกยังไม่เป็น
ประหยัดต้นทุนพ่อ
ครับ
เนาะ
ที่ผมทำให้เขา2 โรงเรือน 11,000ที่ผมไปติดตั้งให้เขาแล้วก็ผมก็ไม่ไปเพราะว่าไปติดตั้งนอกสถานที่มันเหนื่อย
ครับ ครับ
ถึงเปลี่ยนมาเย็บมุ้งเลย
ครับ
เย็บมุ้งนี่คือคุณจะเอาไปไหนเรื่องของคุณ
ครับพ่อ
เราไม่ต้องติดตามแต่ถ้าเราทำโรงเรือนตรงนี้เราต้องไปติดตามให้เขาจริง
อ๋อ
สองหลังเป็นหมื่นจริงแต่ว่ามันก็เหนื่อยเวลาติดตั้ง
มันใช้เวลาด้วยนะพ่อเนาะ
ใช้เวลาไม่อยากออกนอกสถานที่แดดมันเผา
ใช้ทุนแรงด้วย
ครับ
ครับผมแต่แสดงว่าเราให้เป็นวัสดุที่เป็นมุ้งมากกว่าเนาะอุปกรณ์ในการเลี้ยงโครงสร้างไปเอา
จะเป็นมุ้งดีกว่า มดเข้าไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งพอกลางปุ๊บนี่จบเลยนู่นมุ้งเล็กมุ้งใหญ่อาจารย์
ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดครับพ่อตอนนี้3โรงเรือนพ่อครับพูดถึงในส่วนของหญ้าพอไหม
โอ้หญ้านี่ตอนนี้ผมลงไปแล้ว10,000
ปลูกกี่ไร่
ต้น
10,000 ต้น
ครับมี 3 สายพันธุ์หวานอิสราเอลท้ายเขื่อนแล้วก็นรกจักรพรรดิแล้วก็
ปลูก ครับ ครับ
คาราฟัตปลาซิน
ครับ
4 สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
สายพันธุ์ไหนที่ตั๊กแตนชอบมากครับ
ก็ที่ผมเห็นก็ชอบทุกอย่างนะแล้วก็หวานอิสราเอลเนี่ยดีที่สุด
โอ้
คือโปรตีนเข้ามากหวานอิสราเอลนี่มันมากที่สุดแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น เนี่ยฮะที่ปลูกมากที่สุดคือท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อนนี่คือหนึ่ง ไวมากไวกว่าอิสราเอล2
ครับ
เท่าครับแล้วก็ถ้าใบใหญ่ใบโตจริงๆก็เขาเรียกว่าหญ้ายักษ์ก็
อยาก
คาราฟัตใบยาใหญ่4 นิ้ว
เหมือนใบข้าวโพดเลยนะพ่อเนาะ
ใหญ่กว่าใบข้าวโพด
ใหญ่กว่าใช่ไหมพ่อ
ครับ ใหญ่กว่าใบข้าวโพดครับ
หญ้าชนิดไหนที่ปลูกง่ายพ่ออายุการเก็บเกี่ยวสั้น
ก็มี
ครับ
ง่ายที่สุดคือท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อนกับนรกจักรพรรดินรกจักรพรรดิที่ใบเขาตั้ง
โอ้
แต่ท้ายเขื่อนที่ใบเขาจะนอน
อายุ
ลมพัดจะล้มเลย
การเก็บเกี่ยวนี้เร็ว
เดือนเดียว
เดือนเดียวใช่ไหมครับ
ตัดหมดเลยครับไม่เหมือนหญ้าหวานหญ้าหวานต้อง2
แล้ว
เดือน
2 เดือนเนาะ
ครับ
ถ้าแสดงว่าถ้าพี่น้องจะนำไปเลี้ยงให้กับตั๊กแตนน่าจะเป็นเนเปียท้ายเขื่อน
ครับ
แล้วก็
นะเนเปียนี่ต้นละบาท
ครับ
อย่างอื่นก็ต้นละบาทหมดคาราฟัตต้น25 บาทไม่แนะนำ
25 บาท เอาเนเปียเนาะพ่อเนาะ
เพราะมันแพง
เนเปียท้ายเขื่อน
เนเปียท้ายเขื่อนดีที่สุดครับ
อ่อนลำ
ไว
ใบลำต้นอ่อนด้วย
ลำต้นอ่อนและไว
กินง่าย
ก็ที่ตั๊กแตนกินเหลือนี่งัวกินหมด
วัวกินหมด
งัวกินหมดงัวชอบ
นี่ใช่ไหมครับพ่อ
ตั๊กแตน นี่ครับ
โอ้นี่ส่วนหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
ครับ
ยาวๆใหญ่ๆนี่ของเขาเท่านั้นแหละครับเนี่ยมันผมก็อยู่ในเนี้ยเนี่ยเป็นอาหารงัวต่อเลย
เป็นอาหารวัวต่อเลย โอ้
ปั่น
ครับพ่อ
ครับ
ดีดีดีได้ประโยชน์ดีอีกนะพ่อเนาะ
ครับ มาต้นเขาอ่อนมากครับต้นเขาอ่อน เนี่ยต้นเขาอ่อนมากๆเนี่ย
อืม ครับ อ่อนจริงๆเนี่ยพ่อ อ่อนอ่อน
ถ้าเก็บหักมาใหม่ๆนี่เปาะเลยนี่มันหลายวันแล้ว
อ๋อ
พอมาอยู่ในนี้ผมเพิ่งรื้อออกมาเช้า
ครับ ครับ
อ่อนมากๆครับท้ายเขื่อน
คุณพ่อ เก็บออกเนี่ยก็คือเก็บออกช่วงไหนครับ
เก็บออกช่วงจับไข่
ช่วงจับไข่
จับไข่นี่จะล้างคอกเลย
ล้างคอก
ครับ เพราะว่าถ้าวันธรรมดาแล้วก็ไม่เอาออกเอาออกมันเก็บไข่5
ก็คือจะไม่ให้หญ้า
วันครั้ง5 วันครั้ง5 วันครั้ง
แล้วทีนี้เอาเข้าช่วงไหนครับพ่อทีนี้
นี่ก็เอาเข้าได้ทุกวันวันละ2 เวลา
แต่ว่าช่วงเก็บไข่ก็คือเราจะเอาทำความสะอาดเนาะ
เอาออกหมดเลยครับเพื่อความสะอาดไข่ล้างคอกไปเลยดูมดดูอะไรที่มันมีปัญหากับตั๊กแตน
ครับ
มดนี่ถ้าตัวใหญ่อย่าไปกลัวมดถ้าตัวใหญ่นี่มดทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ครับ
แต่ตัวน้อยๆนี่ไม่ได้กินหมด
กินหมด
ตายหมดครับ
ตัวใหญ่ถ้าตั๊กแตนตัวใหญ่นี่มดเสร็จเลย
มดไม่กลัวไอ้ไม่กลัวมด
มด ไม่กลัวมด
ครับ
ครับผมตั๊กแตนได้เปรียบ
ไม่ ครับ
แต่ถ้าตัวเล็กๆนี่ก็คือไม่ได้
ตัวเล็กๆนี่ไม่ได้ ครับพอเกาะขาล้มเกาะขาล้มตายหมดเลยครับตายไปกองๆเลยครับ
อ๋อ ครับครับ เพราะฉะนั้น คือพ้นขีดอันตรายก็คือตั๊กแตนตัวใหญ่แล้ว
ครับครับครับ
กี่วันครับพ่อ
ก็ไม่เกิน7
ประมาณ
วันก็ปลอดภัยเพราะตั๊กแตนมันออกมาเพียง ไม่ถึง2 ชั่วโมงเขาก็
เนาะ
ตัวดำแล้ว
แข็งแรงนะพ่อเนาะ
ตัวดำเขาก็โดดหนีแล้ว
วัยทารกนี่คือต้องปลอดมด
ครับปลอดมดถ้าตัวขาวนี่โดนมดไม่ได้ครับ
สุดยอด
โดนมดล้มทันทีล้มแล้วก็จบเลย
ครับพ่อ
ไม่ลุกขึ้นแล้ว
ครับ พ่อผู้ใหญ่เล็กครับ แล้วทีนี้ ผลผลิตที่เราขายก็คือ ที่จะออกสู่ตลาดให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรคือ จะเป็นแบบไหนครับจะเป็นไข่หรือว่าตัวสดตอนนี้
ก็ อ๋อโดยมากจะเน้นไข่
เน้นไข่ ครับ
นะครับ เน้นไข่ทั่วไปที่ขายก็โลละ10,000ครับ ขีดละ1,000
ขีดละพัน
ครับแล้วแต่ว่าขอโทษทุกคนที่จองแล้วก็ไม่ได้เพราะเราวันนี้ผมเก่ง10
ครับ
โล
ครับ
แต่ได้แค่ประมาณ 4-5 โล
4-5 โล
ก็ต้องบอกเขาบอกว่าพอเอาที่อื่นก่อนได้ไหมแต่เขาไม่เอาอีกเขาบอกว่าไม่เอาว่าจะเอาของผู้ใหญ่
ครับ ไว้วางใจพ่อผู้ใหญ่เล็ก
ผมก็ขอบพระคุณเขาครับครับ
เอาคุณภาพว่ากันนะพ่อ
ครับของผมนี่ผมร่นทรายละเอียดเลยนะทรายไม่ให้ติดไข่เลย
ครับ
นี่เรามาร่นจนละเอียดจนเลื่อมเหมือน
อืม
เลื่อมเลยจนไม่มีทรายเลยถึงจะ
เอาเนื้อไข่เลย
เนื้อไข่ล้วนๆเลยครับเพราะว่าเรา
อืม
สงสารเขาต้องเสียเงินตั้ง1,000อ่ะฮะ
ครับครับ ก็คือเราเอาคุณภาพแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับไข่เนี่ยสามารถที่จะรองรับ กำลังซื้อของกลุ่มลูกค้าเกษตรกรได้กี่กิโลครับตอนนี้ณตอนนี้ครับ
ผมอันนี้ยังวันนี้
ณวันนี้
เขาสั่งมาประมาณ8 โลจะได้5 โลติดลบก็
ไม่พอขาย
3ไม่พอขาย ผมเพิ่งเปิดจองได้3 วัน
โอ้
ครับคือเราแบบนี้เราอย่าเห็นแก่ตัวและเราอย่าเห็นแก่ได้
ครับ ครับ
เรา ถ้าอีก10 วันจับตัวเนี่ยไข่เขาเอาเท่าอื่นมาเขาออกตัวแล้ว
ครับ อืม
รอผมก่อนนะเหมือนกับดึงเสียเวลาเขา
ครับ
ผมบอกเอาไปนี้แล้วกันนะที่อื่นเขาก็ขายเท่าผมนั่นแหละ
ครับพ่อ
ก็ไปซื้อที่อื่นก่อน
อ๋อ
เขาก็ไปซื้อที่อื่นไม่ได้เหมือนกันนะเพราะที่อื่นก็ต้องจองเหมือนกันทุกที่
ครับ อืม
ทุกฟาร์มก็ต้องจองเหมือนกันหมดครับ
ครับครับ อืมอืมอืมแสดงว่าตอนนี้ก็คือไข่ยังไม่พอต้องรอรอบ
ต้องรอรอบครับ
ถัดไป อีก5 วัน
นะบางคนกำเงินมาครับ
ครับ
อาผู้ใหญ่ผมให้เงินเลยบอกผมไม่รับหรอกครับเพราะถ้ารับแล้วเกิดวันนั้น ไข่ไม่ได้ฮะเราไม่แน่แม้แบบวันนี้ผมเก่ง10
ครับ
กิโลได้เงิน4 โลกว่าเพราะมันชุดนี้ชุดล้างคอกชุดใหม่เอี่ยม
ครับ อืม ครับ
เห็นไหมเพราะเราจะเริ่มจับวันนี้แล้วทีนี้เราจะคำนวณ5 วันครั้ง5 วันครั้งเราจะดีดลูกคิดได้เลยว่า น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามอันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่น้ำหนึ่งนะอันนี้ชุดล้างคอก
ครับ โอ้
ชุดล้างคอกพรุ่งนี้ไอ้ครั้งต่อไปน้ำหนึ่ง
จุล้างคอก หลังจาก5 วันก็คือจะเป็นน้ำหนึ่ง
หลังจากนี้ไปอีก 5 วันเป็นน้ำหนึ่ง
อ๋อ อันนี้อย่าเพิ่งนับเลย
วันนี้นับไม่ได้วันนี้เขาชุดล้างคอก
ครับผม ล้างคอกนะพ่อเนาะ
เก็บความสะอาดคอก
ขนาดล้างคอกยังได้5 โลได้พ่อ
ครับ
โอ้
ก็มันมากอะตั้ง 7 กิโลน่ะ
ครับ พ่อครับแล้วทีนี้คาดว่า หลังจากที่เราเก็บน้ำหนึ่งอีก5 วันต่อมาเนี่ยคาดว่าประมาณการจะได้ไข่ประมาณกี่โลพ่อ
ก็ผมคำนวณนะฮะ
คิดว่า
ที่เคย กิโลหนึ่งจะได้ไข่2 โล
ครับ
นะฮะ
หนึ่งเป็นสอง
ครับ
ครับ
ก็อันนี้3 กิโล
ครับ
ก็จะได้ไข่ 6อันนี้ 2 กิโลก็จะได้ 4อันนี้4ผมก็คำนวณว่าอย่างน้อยก็10
น่าจะได้ไข่หก ครับ
โลเก็บครั้งหนึ่ง
อู้ ทั่วถึงพ่อ
ครับ ฮะ
คิดว่าทั่วถึงกับลูกค้า
อันนี้รับปากไม่ได้เพราะว่าเขามาเป็นชุดๆมาไม่ใช่คนบ้านเราอย่างเดียวนะกัมพูชาก็เอา
<laughs> มาเป็นชุด ครับ ต่างประเทศ
ลาวก็เอา
ประเทศเพื่อนบ้านเราก็มี
ครับ
ครับ
เมื่อวานกัมพูชาโทรมาผู้หญิง
ครับ
ผมบอกเอ้าคุณหาที่ลงประเทศไทยให้ได้
ครับ
เขาก็ไปหาที่ลงที่ตลาด
ครับ
เขาดิน
โอ้
ก็ผมก็ส่งไปให้กับตลาดเขาดินวันนี้
ครับพ่อ
นะกิโลนึง
ครับ
ครับเพราะผมเก็บเงินปลายทางหมด
ครับ
คือเราเห็นใจคนที่ซื้อ
สบายใจของกลุ่มลูกค้าแล้วก็เราที่ส่งไปก็สบายใจด้วย
ครับครับให้เขารับของก่อน
อื
นะครับ
ม
ถ้าของไม่ดีให้ตีกลับมา
ครับ
ครับ
รับประกันคุณภาพเคลมให้ด้วย
เห็นอันนี้แน่นอนครับ
ครับผม
เรา คือเรา ต้องแถมให้เขามั่งเพราะเรา
อืม
ถือว่าเราฟาร์มใหญ่พอประมาณ
อื
นะเหลือเล็กๆน้อยๆแถมเข้าไป
ม ครับ
เขาสั่งกิโลแถมไปเลยขีดหนึ่งแบบนี้อาจารย์เนี่ย
อื มสุดยอดสุดยอด
เราราคาเราไม่ให้ตกราคาไม่ให้ต่ำแต่ขอแถมให้เขา
ครับ อืม
นิดๆหน่อยๆแบบนี้
ให้ลูกค้าคิดถึงเลย
ครับ
สุดยอดครับติดต่อฟาร์มพ่อผู้ใหญ่เล็กพ่อผู้ใหญ่ศุภกรทรงศักดิ์ได้เลยเนาะ
<laughs> ครับ
นะพ่อเนาะคุณพ่อครับและทีนี้
ครับ
เรื่องตัวสด
ตัวสดนี่โดยมาก
ครับ
ผมไม่ได้ฆ่าสัตว์ ผมจะเก็บมาตอนที่ว่าพอเริ่มไข่และตัวเขาจะเริ่มตาย
ครับ
ผมจะเก็บเช้าเก็บเย็นมาเด็ดปีกใส่ตู้เย็นไว้ขายโลละ500มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
โอ้
ครับ
เด็ดปีกด้วยใช่ไหมพ่อ
คือมันตายแล้วใช่ไหมอาจารย์มันตายแล้วเราจะเก็บเช้าเก็บเย็นคือตายสดๆเลยเด็ดปีกเสร็จเรียบร้อยล้างน้ำ3ล้ำแล้วก็มานึ่ง
มานึ่งบ่พ่อ
ครับนึ่งฆ่าเชื้อ
อืม
นึ่งฆ่าเชื้อแล้วก็ให้เย็นเสร็จเรียบร้อยก็แพ็คใส่ถุงถุงละ2 ขีด2ขีดถุงละครึ่งกิโลใส่ห้องฟิตไว้
อืม
เขามาเอาโลละ500 500ขีดขีดละ 50ครับ
ขีดละ50 ใส่ช่องฟิตไว้เลย
ใส่ห้องฟิตไปเลย
ส ตาฟไว้เลย
ครับเราทำแบบว่าให้เขาไว้ใจเราต้องนึ่งก่อน
ครับ อ๋อ ครับ
เรา ทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่ซึ่งนึ่งเลย
เน้นอาหารปลอดภัยนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวตั๊กแตนที่เรามาปิดปีกก็คือตัวตั๊กแตนที่วายแล้ว
ที่ตายแล้วตายแล้วเกิดการไข่ไม่ใช่เน่าหรืออะไรนะตาย
อ๋อ สดสด
สดๆเลยอาจารย์
โอ้สุดยอดคุณพ่อสุดยอดคุณพ่อได้แนวคิดมาจากไหนแบบนี้ครับ
ครับ มันคิดมาเอง
เนาะ
ก็เกิดมาก็ไม่เคยคิดแบบนี้
สุดยอดเลยครับพ่อ
นะจนกระทั่งว่า ไปบ้าน ไปอาบน้ำแม่น้ำพ่อที่ประจวบ
ครับ
กลับมาถึงก็เอ๊ะ ดูคลิปมาเฮ้ยตั๊กแตนนี่ว่าแวะราชบุรีเลย
ครับ
ซื้อราชบุรีมา3 ขีด
อ๋อ
เริ่มแรกแต่ไม่ได้เลี้ยงนะให้น้องไปหมด
ครับ
แต่ตัวผมเองผมสั่งมา3 โลเลย
3 โลเลย
3 โลเพื่อนแบ่งไปแต่ครึ่งโล
ครับผม
เดี๋ยว2 โลครึ่งเนี่ยชุดที่แล้วมาเนี่ยที่หมดไปแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ สุดยอดครับสุดยอดเลยอนาคตเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนของพ่อผู้ใหญ่ กำหนดทิศทางไว้แบบไหนครับพ่อ
ผมคิดว่า
ครับ
ผมตรงนี้3คอกแล้วผมก็เว้นที่ไว้จะทำตรงนี้อีก5คอก แล้วก็ตรงนี้อีก2คอกผมจะทำรวมๆให้ได้10คอกอาจารย์
ครับ
10คอกผมกล่าวว่า ถ้าพูดถึงว่าไข่มันตัน
ครับ
แต่ตัวนี้ผมคำนวณดูหมดนะฮะคำนวณดูหมดเลย ไม่ตันแน่
ครับ
ไม่ตันแน่ๆครับ
เพราะ
อีก5ปีก็ไม่ตันแต่ไข่นี่ผมว่าไม่เกิน1ปีก็คงจะเบา
ครับ ครับ อืม
นะฮะคงจะเบา จากกิโลละหมื่นก็จะลดลงมาตามพอสมควรนะอาจารย์
ครับ
อันนี้ถ้าผมจะเอาไข่ผมจะใส่สูงสุดไม่เกิน3โล
ครับ 3 โล
แต่ถ้าผมจะปล่อยตัวผมจะ5โลหมด
โอ้ครับผม
ทุกเล้าเลย คือไข่ครั้งแรกจับเลย
ครับ
ครับ
ไข่ข้างในนี่จับเลย
คือ ครับแต่
อืม
เราต้องการขายตัวเนี่ยเราต้องทำอย่างน้อย10โรงเรือน
ครับพ่อ
ต้องใช้ไข่ถึง50โล นะฮะจะได้ไข่จับทุกวันเลยอาจารย์ นะฮะ
อืมครับ
10โรงเรือนน่ะโรงเรือนละ5โล
ครับ
เข้ากับ50โล
อืม
วันนี้จับวันนี้3วันจับวันนี้3วันจับวันนี้3วันจับวันนี้รอบ
หมุนเวียนเนาะพ่อเนาะ
หมุนเวียนอาจารย์นี่พูดถึงขายตัวแต่ถามว่าขายตัวดีไหม
อ๋อ อืม
มันก็ดีแต่ไม่เท่าไข่
ไม่เท่าไข่
ไข่นี่นะ20เท่า
ครับ
ขายตัวไม่ถึง3เท่า
ครับ
ลงทุนหมื่นได้ 30,000
อืมเฉพาะไข่นะพ่อเนาะ
ตัวแต่ไข่ลงทุน 10,000 ได้ 200,000 ครับ
โอ้ต่างกันเลยพ่อเนาะ
ต่างกันครับ
ครับผมครับผม
ขายตัวนี่ผมไม่ขายเลย
ครับ
ดีมากผมแจกฟรีหมดเลยใครมาเอาให้หมด
อืม
พอขอให้ขายไข่ได้
แบ่งปัน
ครับ
พ่อผู้ใหญ่น้ำใจงามครับ
ก็จาก1กิโลได้ 30,000 ค่าตัว
ครับ ครับ
เพราะว่า1กิโลได้25โลครับ
ครับ
1กิโลไข่ได้25ตัว ตัวขายตัวน้ำหนักตัว25โล
ตัวสดใช่ไหมพ่อ
ครับตัวสดเนี่ยจะได้100โล100 โลเข้ามารับเนี่ย
ครับ อืม
30,000ถึงบ้าน
อืม ครับ
ก็แต่ถ้าเราขายไข่เราได้ 200,000 อาจารย์
ครับอืมแต่ว่าอนาคตถ้าเกิดว่าตลาดไข่เริ่มมีเยอะตัวสดก็ยังสามารถที่จะรับรองกลุ่มตลาดลูกค้าได้
ครับ ได้เพราะเราไม่ต้องลงทุนอะไรอีกแล้วนะฮะ
อืม
เราหญ้าเราก็มีอะไรเราก็มีครบ
ครับ
แล้วจ้างคนงานประจำเลยนะ2คนวันละ600 เดือนละ
โอ้
12,000แต่เราขายไข่เดือน
ครับผม
2-3 แสน
โอ้
เรา
สุดยอดครับ
คือเราลงทุนครั้งเดียวอาจารย์
ต่อยอดได้อีก
ไอเราขายตัวนะเราขายตัวเดือน 2-3 แสนถ้าขายไข่เดือนหลายล้าน
ครับ อื
ถ้าเรามี10 คอก
ม ครับ
แต่นี่พูดถึงเราขายตัวอาจารย์โอกาสต่อไป
ครับครับ
2-3 ปีเนี่ยไข่มันตันแต่ตัวไม่ตันแน่
ครับผมเพราะเป็นแหล่งอาหาร
ครับ ยืนพื้นเลยนะฮะยืนพื้นเลยไม่ต่ำ 300 ไม่ต่ำครับอีกกี่ปีก็ไม่ต่ำ
โอ้ ครับ
ตอนนี้ในกรุงเทพ 500 ถึง 700ที่เขาไปส่งกันนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้ตามตลาดทั่วๆไปอ่ะเราทุกคนนะฮะที่เลี้ยงตั๊กแตนเราอย่าหวังว่าขายไม่ได้อะไรก็ได้ครับขายได้ตั๊กแตนนี่สามารถจะใส่ตู้ไว้เป็นปีนะฮะทำให้สะอาดนึ่งก่อนนะครับนึ่งแล้วก็มาผึ่งให้แห้ง
อืม ครับ
แล้วก็แพ็คใส่ถุงใส่ห้องฟิตอยู่ได้เป็นปีอาจารย์
โอ้
ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นไม่อะไรเลยครับทอดที่หอม
สะอาด ครับ
ครับเนี่ยตลาดไม่ตันครับตัว
ครับเพราะเป็นแหล่งอาหารที่ต้องกินนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับพ่อผู้ใหญ่ครับฝากเบอร์ติดต่อทางช่องหนุ่มโพ้ไซด้วยได้ไหมครับ
โอ ครับครับผม 0924583363 ไปทีครับ 0924583363 ผู้ใหญ่เล็กบ้านชัยบาดาลครับ
คุณพ่อศุภกรทรงศักดิ์
ครับนั่นชื่อจริง
สุดยอดครับพ่อครับ
ครับ
ถือว่าวันนี้ คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องชาวเกษตรกร
ครับ
ที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลี้ยงดีไหมคิดว่าตลาดจะตันแต่นี่คือแหล่งอาหารทางเลือก โปรตีนทางเลือกโปรตีนสะอาดนะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับ
ครับผมขยายพันธุ์ต่อติดต่อที่คุณพ่อผู้ใหญ่ศุภกรได้
ครับครับติดมาเลยครับมาคุยกันอะไรเราช่วยกันได้เราช่วยกันครับ
พ่อผู้ใหญ่ครับบอกพิกัดอีกครั้งหนึ่งหน่อย
บ้านผมอยู่ที่ชัยบาดาลตำบลชัยบาดาล15หมู่ที่3นะฮะตำบลชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับอาจารย์
ครับ ติดต่อได้ครับน้ำใจงามใจดีด้วยครับสามารถที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ไข่รองรับพี่น้องชาวเกษตรกรได้
ครับ
ต่อเนื่องนะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณพ่อศุภกรคุณพ่อผู้ใหญ่เล็กครับ
ครับขอบคุณครับ <laughs>